ดอกจานบานแล้วทั่วท้องนา ต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลาย พี่ยังจำได้ใต้ต้นกระโดน สัญญา อยู่ข้างกองโพน ที่เคยปีนต้นดอกจานหวานใจ <laughs> นี่ผมร้องซ้ำเลย <laughs> ร้องวนไปวนมาเพลงกันหมดแหละครับจักสิร้องเพลงไหนแล้ว <laughs> สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำไวน์หมักไวน์ไปเมื่อคลิปก่อน คลิปนี้พามาดู หม่อนต้นที่น่ารักที่สุดของน้าหนวด <laughs> นะครับ คือ วันก่อนเนี่ยมีพี่ท่านหนึ่งนะครับ สอบถามมาว่า หม่อนไวท์คิงของน้าหนวดต้นที่ตอใหญ่ๆต้นเล็กๆน่ะ ที่อยู่ในกระถางน่ะ หลังจากที่ติดผลเนี่ยผลเขาร่วงหรือเปล่า นะครับ ก็สงสัยมาก็ดีเหมือนกันเพราะว่าน้าหนวดก็จะได้ นำมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ตอนนี้ใบเขาเขียวสวยงามมากนะดูใบ นี่ เขียวแบบ คือใบค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะครับ ทีนี้ผลร่วงไหม นะฮะมาดูกัน ไม่ร่วงนะครับ ผลเนี่ย ผลไม่ร่วง นี่ ดู คือผลแบบนี้รอสุกผลเขาจะสุกเรื่อยๆนะจริงๆแล้วเยอะกว่านี้อีก แต่ก็คือพอเวลาผลสุกแล้ว นกมากินบ้างอะไรบ้างนะครับ นะฮะดูนะครับดูดกเอียงเอียงหน่อยเอียงหน่อยลูกเอียงอึบอึบ นี่ ดูนะครับ ทางนี้ชัดไหม ดูกันชัดๆนะครับ เนี่ย ปลูกต้นเล็กๆต้นเดียวก็ สามารถจะให้ผลผลิตเยอะมากนะครับ คือแจ่มมากพูดง่ายๆ นะครับ หมอนไวท์คิง กระถางไม่ใหญ่ไหมเนี่ยกระถางดูเทียบกับมือน้าหนวดเห็นไหม กระถางไม่ได้ใหญ่นะครับแต่ว่าโอ้ความดกเนี่ย ขั้นเทพเลย เนี่ยก็เลยเอาไม้เพื่อนๆดูกัน เดี๋ยว เดี๋ยวหาว่าปลูกแล้วเสร็จแล้วคือ ไม่ได้ทานผลไม่ใช่นะฮะ คือเราปลูกเราต้องได้กินผล เนี่ย ผลที่ใกล้จะสุกก็มี เนี่ยแบบเนี้ย สีก็จะ ออกเขียวอ่อนไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเขาใกล้จะสุกเนี่ย เห็นไหมครับ ดกนะฮะดกถึงดินเลยเห็นไหม ห้อยตรงเตง ห้อยระยงระยางสิ ตรงเตงเนี่ยมันไม่ใช่หม่อนแล้ว <laughs> นี่เห็นไหมฮะ สุดยอดความดก แล้วก็สวยด้วย ดกด้วย นี่เอามาให้ดูกันนะครับ ปลูกไปยิ่งอายุเขาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยนะครับหม่อนเนี่ยจะต่างจาก มนุษย์หรือว่าสัตว์ ก็ตรงที่ พออายุเยอะแล้ว มีลูกเนี่ยนะครับ อายุเยอะลูกก็จะดก แต่ถ้าคนเราเนี่ยพออายุเยอะเสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ได้ นะฮะแม้ที่จะมีลูกเนี่ยพออายุ40ขึ้นไปอะไรแบบเนี้ยพอจะมีลูกสักหน่อยเนี่ยก็ต้องไปเจาะน้ำคร่ำนะ <laughs> คุณหมอบอกว่าเสี่ยง ที่เด็กจะเป็นดาวน์ซินโดรม <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่หม่อนเนี่ยพออายุยิ่งเยอะดูดิ ยิ่งดกนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมมีของแถมอีกสักต้นหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันอันนี้ดูต้นนี้เสร็จแล้ว นะครับเอาเป็นว่าดกแล้วก็ไม่ทิ้งผลนะครับ เดี๋ยวผมให้สังเกตนิดนึง หม่อนที่จะทิ้งผลเนี่ยส่วนมากเราสังเกตได้เลยนะครับ ผลของเขาเนี่ยก็จะ รีบๆออกเหี่ยวๆนั่นหมายความว่าเขาจะทิ้งผล แบบนั้นนะครับแต่ถ้าผลเขา เขียวเข้มแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับอันนี้คือผลที่ติดแล้วนะครับก็ไม่ทิ้งผลเลยเห็นไหมไม่มีนะที่ทิ้งผลอยู่รอบๆใต้แถวโคนก็ไม่มีนะครับ เนี่ย หม่อนกระถาง ดกสุดๆอ่ะดูต้นนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวพาไปดูต้นอื่นอีก มีเซอร์ไพรส์ต้นอื่นมีเซอร์ไพรส์ มาทางนี้ นี่ อันนี้ก็โคตรดกครับ <laughs> ดูดิ โอ้ยพ่ออีแม่ ดกปลาล่ำปลาเหลือ ดกปกเคยพบเคยเจอ และนี่เพื่อนๆถามว่าแล้วสายพันธุ์อะไรล่ะ อันนี้ก็หม่อนนอกนะครับ นะถ้าผมเอ่ยชื่อไปเนี่ยหลายท่านที่เป็นแฟนรายการของน้าหนวดเนี่ย จะรู้จักกันดีในนาม นครพนม 63นี่ดูความดกซะก่อน อันนี้คือต้นที่อยู่ในกระถางนะครับ น้าหนวดเอามาทดลองทำผลดู คือจริงๆแล้วเนี่ย อายุของเขาเนี่ย ก็ยังถือว่าอ่อนอยู่นะ แต่ผมลองทำผลดูลองลิดใบดูนะครับ กิ่งก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ นะไม่ได้ทิ้งใบเองนะครับ ก็ต้นที่เพื่อนๆเคยเห็นเนี่ยที่อยู่ในกระถางของน้าหนวดเนี่ย อันนี้ดูนะฮะดู ติดผลหมดเลยนะครับ ออกมาตาไหนตาไหนก็ติดผล นี่ต้นนี้ นี่ดู อันนี้ใบร่วงเองเพราะว่า ขี้ไก่หลายโพด <laughs> นี่ดูนะครับ ดู ติด ทุกตาเลยออกผลเต็มไปหมดอันนี้เพิ่งแตก ตอนนี้เพิ่งแตก พอมีไหม นี่ดู ที่ฝังอยู่เม็ดๆนะคือ ผลทั้งหมดแล้วเหมือนไข่ปลาเนี่ยเห็นไหม เนี่ย สุดยอดมาดูต้นนี้อีกเดี๋ยวบางคนบอกว่าแหมดกอยู่แค่ต้นนั้นนี่ต้นนี้ ดูนะครับ นี่คือนครพนม63นะเป็นหม่อนลูกผสม นะฮะ พ่อ ขาวกระเทยเทียมา ส่วนแม่เนี่ยเป็นหม่อนดำเบลเยียมดูนะครับ ดูติดผล อันนี้คือเราทำทดลองนะไม่ได้ว่าจริงจังอะไรมากมาย นะครับดูนะฮะ นี่ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน โอ้ ดกสุดๆ สุดๆจริงๆสำหรับหม่อนเพาะเมล็ดนะคือหม่อนเพาะเมล็ดเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า มันต้องใช้เวลานานเติบอยู่นะฮะกว่าที่จะทำให้เขาติดผลได้ นะครับเพราะว่า เหมือนหม่อนที่เราเอามาเสียบหม่อนจากต่างประเทศเนี่ยเราเขาตัดกิ่งจากต้นแก่ๆมาทั้งนั้นเลย นะฮะเขาตัดกิ่งจากต้นแก่ๆมาแต่ว่าเหมือนนครพนม63เนี่ย เป็นหม่อนที่ เราทำการ ผสมเกสร นะฮะเขาเรียกว่าพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเอง หม่อนจากต่างประเทศส่วนมากเนี่ยอายุ นะฮะมีทั้งหลัก10 20 30 40 50 60เป็น100 ปีก็มีที่ ผู้นำเข้าเนี่ยได้ตัดกิ่งมา เพื่อนำมาขยายต่อในประเทศไทย แต่สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับ อายุของเขาเนี่ยต้นแม่เนี่ยอายุ3 ปีกว่าๆนะ3 ปีถึงหรือเปล่า3 ปี นะอยู่ที่ประมาณ3 ปีนะครับ ทีนี้ เราก็เลยตัดมาเสียบ อายุเขาประมาณ2 ปีกว่าก็ตัดมาเสียบ นะครับตัดมาเสียบทีนี้พอตัดมาเสียบเสร็จปุ๊บก็เริ่มออกผล เนี่ยต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยนะครับอายุก็ประมาณยังไม่ถึงปีนะครับ ก็คือเราตัดมาจากต้นแม่เสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เอามาเสียบในขณะที่เราตัดตอนนั้นต้นแม่อายุ2 ขวบ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าความดกเนี่ยนี่ถ้าต้นเขาสมบูรณ์เนี่ยผมเชื่อว่า นะครับทั้งขนาดของผลทั้งความดกเนี่ย โอ้โหหาตัวจับยากเหมือนกันนะดกอย่างกับหม่อนเชียงใหม่เลยดูนะครับ เนี่ย นี่คือนครพนม63นะฮะ ดูนะครับวันก่อนเนี่ยผมได้ ลงคลิปต้นที่ผมตัดไปเสียบใส่ถุงชำเอาไว้เพื่อนๆดูแล้วนะครับอันนั้นก็ดกนะฮะ ออกติดตาทุก ต้นทุกดอกเนี่ยดูดิกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ก็ออกผลหมด ไม่สนใจว่ากิ่งจะเล็กจะใหญ่ เพราะฉะนั้นนี่แหละ สุดยอด หม่อน อากาศร้อนแล้วตรงนี้เดี๋ยวน้าหนวดจะดำกลับมาที่เดิม โอเคนะครับก็ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูว่าจะพาไปดู สายพันธุ์อื่นๆที่เราทำผลนกกินหมดแล้วครับ นกเยอะที่เนี่ย นะครับเพราะว่าหม่อนที่อยู่ในกระถางอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วเราทำผลเพื่อให้รู้ว่า หม่อนที่อยู่ในกระถางไม่ว่าจะเป็นกระถางเล็กหรือว่ากระถางใหญ่ก็สามารถจะ ทำให้เขาติดผลได้ นะครับอันนี้คือหลักการจริงๆของเรา นะครับแต่เรื่องของความดกของหม่อนเนี่ยอันนี้มัน หนึ่งก็คือมันขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษา นะฮะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ มาพาเพื่อนๆดูกันแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาเจอกับน้าหนวดใหม่ ก่อนจากกัน ขอฝากช่องเนขอฝากช่องหน่อยนะครับช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นโอ้ใครเนี่ยเอาไปยืนหน่อยยืนหน่อยยืนกระถางหน่อยสวัสดีค่ะน้อง
ได้ขยายเป็น สวัสดีค่ะ
กินข้าวหรือยังจ๊ะ
กินแล้วค่ะ
ดูจากลักษณะน่าจะยังไม่กินนะครับ
กินแล้วนะ
<laughs> เอากินแล้วค่ะค่ะค่ะโอเคขอบคุณน้องก้าด้วยนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะไปลูกไป นะครับขอฝากช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับไปดูวิธีการปลูก มะเดื่อฝรั่งของน้าหนวดเนี่ยมะเดื่อฝรั่งเห็นต้นเล็กๆออกผลแล้วไหนไหม ต้นเล็กนิดเดียวนี่มีผลแล้ว นะก็ไปดูกันได้นะครับทางช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับอีกช่องหนึ่งช่องพี่ต้อมนะครับ
ปลูกผักสวนครัว
ต้อมการ์เด้นแพลนนะ ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะก็ไปดูช่องพี่ต้อม นะฮะ ต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแพลนเป็นอีกช่องหนึ่งที่ ได้ทั้งสาระและก็ความบันเทิง นะ เป็นช่องแม่เป้งของเราเลยนะ <laughs> นะครับ ก็ฝากช่องพี่ต้อมด้วยกันแล้วกันนะไปกดติดตามไปกดดูสาระดีๆเยอะแยะมากมายช่วงเช้าๆเนี่ยนะครับต้อมปลูกผักสวนครัวการ์เด้นแปลนนะครับวันนี้น้าหนวดลาทุกท่านไปแล้วมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับวันนี้อย่าลืมไปเลือกตั้งกันล่ะ เลือก เบอร์ไหนเบอร์ไหนก็เอาที่ท่านชอบกันแล้วกันนะ แต่ถ้านึกถึงมัลเบอรี่ก็ต้องมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนม คลิปหน้าเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ